นี่คือป่ายางนาของเฮาที่อายุได้สองปีกว่าๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะพามาฝังเชื้อเห็ดลงนี่ล่ะ แต่ว่าพื้นที่เพิ่นค่อนข้างลาดชัน เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีฝังเชื้อเห็ดกันจ้า เดี๋ยวจะพาเอาไปฝังไว้ในป่าต้นยางที่เราปลูกไว้ อันนี้ก็ปุ้ย เห็ดเผิ้งทามหรือว่าเห็ดตับเต่า เดี๋ยวจะพาไปฝังนะจ้ะแล้วเราก็จังมาตามผลกัน ว่ามันจะได้ผลบ่ในการฝังเชื้อแบบนี้ ก็เฮ็ดเป็นแนวทางเนาะจ้า เป็นแบบให้พี่น้องเฮาไว้เบิ่ง เดี๋ยวเฮาจังตามผลกัน นี่ก็เป็นบริเวณที่เฮาจะฝังเนาะจ้ะ ฝัง เฮาก็ขวดแบบนี้เลย มีหาก <laughs> มันเป็นที่ลาดชันลงไปนะจ๊ะ อันนี้เราจะฝังเห็ดนี่ก่อน เห็ดตับเต่า หรือว่าเห็ดเผิ้งทาม เราจะฝังไปแบบนี้เลยนะจ๊ะ ใส่ดินกบ มื้อก่อนเราก็ได้นำเห็ดปวกมาฝังไว้บริเวณนี้ นี่ก็เป็นเห็ดกอ ก็จะไปฝังแบบเดียวกันเลยเนาะ เราก็จะฝังไว้เป็นจุดๆแบบนี้ ใส่ดินกบ นี่ก็คือบริเวณที่เราปลูกยางนาเนาะจ้ะ ก็จะเป็นเลียบห้วย ปลูกยาวไปฮอดพู้น เฮาก็ได้ฝังเชื้อเห็ดหลากหลาย เดี๋ยวเฮาจั่งมาตามกันเบิ่งอีกนะจ้ะว่าจะได้ผลแบบใด แต่เห็ดที่ได้ผลแล้วก็คือเห็ดผอเนาะจ้ะ เห็ดผอบริเวณนี้ มื้อวานนี้บ่ได้ถือโทรศัพท์มา มาเก็บอยู่นี่เนาะจ้ะ เพิ่นก็เริ่มออกได้ประมาณสองกำมือ อันนี้เฮาก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะจ้ะในการ เอ่อ เพาะเชื้อหรือว่าฝังเชื้อแบบเป็นดอกสด เดี๋ยวก็จังมาตามกันต่อนะจ้า มาตามกันเบิ่งต่อในเห็ด เห็ดดอกชนิดอื่นๆ จะมีเห็ดหยังออกอีกบ่ในปีนี้